Gold spot แกว่งตัวเหนือ 1,980 ดอลลาร์เพื่อรอ2ข่าวสำคัญช่วงค่ำวันนี้สหรัฐประกาศตัวเลข Nonfarm Payroll และผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ประกาศจุดยืนต่อสงครามอิสราเอลสวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนราคาทองคำหลังจากที่มีการประชุม FOMC ไปแล้วก็ยังคงแกว่งตัวกรอบแคบๆนะครับคืนนี้ยังมีข่าวสำคัญที่ต้องติดตามอย่างที่เราเกริ่นไปข้างต้นแล้วนะครับเราไปดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเช้านี้ลดลงมาอีก100บาทนะครับแม้ว่าเมื่อคืนนี้ราคา gold spot จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าโดยราคาทองคำแท่ง 90.5 ที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกอยู่ที่ 33,750 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 33,650 บาทเงินบาทอยู่ที่ 35.85 บาทต่อดอลลาร์นะครับขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,250 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 33,048 บาท 80 สตางค์นะครับวันนี้เงินบาทก็แข็งค่าลงมานะครับก็คาดว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 35.85 ถึง 36.15 บาทต่อดอลลาร์นะครับชายนิ่งโกระบุว่าราคา gold spot ยังคงสวิงไปมาในกรอบ sideway แบบกว้างนะครับจนกว่าจะเลือกทางชัดเจนว่าจะจบขาขึ้นแบบจริงจังแล้วหรือไม่หรือว่าจะมีขาขึ้นต่อไปอีก step หนึ่งนะครับนักลงทุนระยะสั้นยังคงเล่นรอบแบบสั้นๆได้แต่จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อทองเลือกทิศทางลงที่ชัดเจนนะครับชายนิ่งโกให้แนวรับทองไทยที่ 33,680 บาทและก็ 33,500 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 33,860 แล้วก็ 34,000 บาทขณะที่ราคา gold spot เมื่อวานนี้กลับมาปิดตลาดเพิ่มขึ้น3ดอลลาร์นะครับมาปิดที่ 1,985 ดอลลาร์โดยได้แรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ที่ปรับตัวลดลง 0.71% มาแตะระดับ 106.128 ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีก็ลดลงสู่ระดับ 4.65% ปัจจัยที่ทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ bond yield ลดลงนะครับมาจากที่ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดได้ยุติวงจรการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับหลังจากที่ประชุม FOMC มีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ขณะที่เจอโรม พาวเวลประธานเฟดก็ส่งสัญญาณว่าเฟดอาจยุติวงจรดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดในรอบสูงสุดในรอบ 40 ปีนะครับหลังจากที่คณะกรรมการเฟดมีมติคงดอกเบี้ยในการประชุม 2 ครั้งติดต่อกันนะครับส่วนความคืบหน้าการสู้รบระหว่างอิสราเอลกลุ่มฮามาสในช่วงค่ำวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับต้องติดตามท่าทีของผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับที่จะประกาศท่าทีของกลุ่มต่อการทำสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งจะเป็นการปราศัยต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่กลุ่มฮามาสบุกข้ามแดนโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านี้ทางผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เคยขีดเส้นใต้ว่าหากอิสราเอลยังไม่หยุดลุกรานฉนวนกาซาภายในวันที่ 3 พฤศจิกายนกลุ่มฮิซบอลเลาะห์จะเข้าทำสงครามโดยตรงกับอิสราเอลที่ผ่านมานักรบของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านและมีฐานมั่นคงทางตอนใต้ของเลบานอนก็มีการปะทะกับอิสราเอลหลายครั้งนะครับตามแนวชายแดนแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นลุกคืบทำสงครามนะครับขณะที่ประธานาธิบดีของอิสราเอลกล่าวก่อนหน้านี้ว่าไม่ต้องการทำสงครามกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับและก็เลบานอนจะต้องชดใช้ หากเกิดสงครามขึ้นพร้อมระบุว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์กำลังเล่นกับไฟนะครับพร้อมระบุว่าอิสราเอลไม่ต้องการเผชิญหน้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางตอนเหนือของอิสราเอลเพราะว่ากำลังพุ่งเป้าทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮามาสอยู่แล้วก็จะนำประชาชนที่ถูกจับกุมเป็นตัวประกันกลับมาให้ได้นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่จะต้องติดตามกันไว้นี้เลยครับถ้าเกิดว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์เข้าร่วมสงครามด้วยอาจทำให้สถานการณ์ต่างๆลุกลามบานปลายได้และอาจทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นแรงเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากการติดตามการจุดยืนของผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แล้วคืนนี้สหรัฐก็ยังมีประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนตุลาคมนะครับนักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 188,000 ตำแหน่งเท่านั้นหลังจากที่เดือนกันยาพุ่งขึ้นสูงถึง 336,000 ตำแหน่งนะครับส่วนอัตราการว่างงานคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 3.8% ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นตามนั้นหรือเปล่านะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำไทยประเทศ ทาง YLG มองว่าราคา gold spot มีการดีดตัวขึ้นแรงแม้ว่าจะมีแรงขายทองคำใบสั่นมาบ้างแต่หากราคายังคงปรับตัวลดลงแบบจำกัดนะครับก็ทำให้มุมมองเคลื่อนที่แบบ sideway up อยู่นะครับแนะนำพิจารณาโซน 1,978 ถึง 1,971 ในการเปิดสถานะซื้อพิจารณาตัดขาดทุนหากราคาหลุด 1,971 ดอลลาร์ขณะที่การปิดสถานะซื้อทำกำไรรอให้ปรับตัวเข้าใกล้โซน 1,991 แล้วก็ 2,003 ดอลลาร์ส่วน ARR Gold Trading มองว่าราคา gold spot ยังคงแกว่งตัวแคบนะครับในลักษณะเคลื่อนที่ออกไปด้านข้างในกรอบ 1,960 ถึง 2,010 ดอลลาร์ ARR Gold Trading ให้รับที่ 1,970 1,960 แล้วก็ 1,950 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,990 2,000 แล้วก็ 2,010 ดอลลาร์ด้าน GCAP Gold แนะรอซื้อที่ 1,973 ดอลลาร์ให้แนวรับที่ 1,973 1,968 แล้วก็ 1,963 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,000 2,500 แล้วก็ 2,010 ดอลลาร์มีจุด SL ที่ 1,960 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ 1,968 1,961 ดอลลาร์แนวต้านรายวันอยู่ที่ 1,993 แล้วก็ 1,999 ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมคุยกับนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองค่ายอื่นๆนะครับไปดูกันว่าทิศทางการลงทุนในช่วงก่อนประกาศ Nonfarm Payroll ในช่วงก่อนที่ผู้นำฮิซบอลเลาะห์จะประกาศจุดยืนในการทำสงครามระหว่างอิสราเอลกลุ่มฮามาสเราจะควรวางแผนกันอย่างไรดีหรือว่ารอให้ทุกอย่างชัดเจนแล้วค่อยไปว่ากันสัปดาห์หน้าเลยเดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนโกลาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดและบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ